ห้าโมง จะสี่สิบแล้วนะครับ เย็นแล้ว ทีมงานนี้ยังสู้กันต่อ นี่ครับบรรยากาศ บางทีมงานก็ ทำโอต่อแล้วครับ บางทีมงานก็จอดกันแล้ว วันนี้รถบริษัทจอด ก่อนนะครับนู้น โคฮิตาชินะฮะ ฮิตาชิ ฮิตาชิสี่ตัวแคปหนึ่งตัวของบริษัท นี่มาแล้ว สามแปดศูนย์เลยนะครับคันนี้ นี่สามแปดศูนย์ เอาดินไป ลงมาแล้ว นี่ครับสามแปดศูนย์ แต่งแบบนี้ก็หล่อแหละ อะไรนะครับ เบรกหลังมันติดพี่ เหนียวรถหนัก อะไรนะครับ <laughs> เบรกมันติด มาแล้ว ห่อหมกก๋วยเตี๋ยวเว้ยคันนี้นะครับ บรรยากาศตอนเย็น โอ้ยมากันแล้วทีมงาน นิ่งกิ๊บเลยครับรถคันนี้ ผมลืมเอากล้องแผนตามไป ขอโทษนะครับมันมืออาจจะสั่นไปบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะไม่มี อุปกรณ์กันสั่นถือเอาอย่างเดียวเลยครับ บรรยากาศยามเย็นรอบๆนะครับ ปฏิกาหน่อย นี่ครับ รอ รอดูชุดไม่กล้า เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปดู ที่ทิ้งดินแบบ ใหญ่ๆที่แบบรถเยอะๆเลยนะยังมันเลยนะ แย่งกัน ดำดินเลย อืม อันนี้เหมือนสามร้อยยี่สิบเลย น่าจะสามร้อยยี่ คันนี้ กระบะสองไม้ อันนี้ผมนั่งอยู่ข้างบน กระบะสิบล้อนะครับ นี่ครับ บรรยากาศนั่งข้างบน รอดู สิงห์ไฮเทคเออจะออกมาแล้วน่าจะเป็น สาม เอ็ม เครื่อง พี สิบเอ็ด นะครับ เกียร์ตัน หน้าเลดกำลังจะมานู่นแบบแบบ อย่างรอเลยแหละ มาแล้วเสียงนี่โหมาแล้ว เดินเบามาเลยนะ กระบะยังสวยลงตัวสองไม้คันนี้รอเลย มาแล้ว นะครับ โอ้ สะเทือน สะเทือนเลย สะเทือนเลยมาเดี๋ยว อืม อ่า เดินนิ่มๆเลย บรรยากาศยามเย็น อย่าลืมฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่ตอนเย็นแล้ว ไม่รู้ว่าทางอื่นจะเป็นยังไงฝนจะตกกันหรือเปล่านะครับ อืม อากาศยามเย็น เหมือนทีมงาน นี้เมกาที่วิ่งตะกี้เนี่ยซ้ายมือตรงนี้น่าจะหยุดแล้วล่ะครับ เหลือปล่อยตัวมาอีกคันหนึ่งก็จะจบละ เริ่มขูดกระบะกันละ บางทีก็มีดินติดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยขูดเอาไว้ไม่ให้ตอนเช้ามันติด เพิ่มถ้ามีดินติดมันก็จะเป็นเชื้อต่อครับ อืม สามร้อย อีซูซุ เบรกแห้งนะตรงนี้ อื้อหือตีฝาท้าย โคตรดังเลย เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปถ่ายที่ทิ้งดินนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับผม